ยินดีต้อนรับทุกคน และขอบคุณที่เราได้มาเจอกันในวันนี้ครับ ไลฟ์นี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นฝากแชร์ให้กับคนที่เรารัก ให้กับเพื่อน ให้กับคนที่เรารู้จัก ให้เขาได้มาเจอกัน ขอบคุณทุกการกดแชร์ ขอบคุณทุกการกดหัวใจ ขอบคุณทุกการกดคอมเมนต์ กดส่งของขวัญมาครับ ขอให้ทุกคนได้รับกลับคืนไปเยอะๆ แล้วฝากกดตามเลยนะ งั้นเราอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วนะครับ เอาล่ะ วันนี้ จะพาทุกคนทำสมาธิกลับสู่ความสงบนะครับ เราจะนับถอยหลัง ห้า วินาที หลังจากทำสมาธิเสร็จในการทำสมาธิคลื่น สี่ร้อย กว่าเฮิรตซ์ คุณจะรู้สึกโล่ง รู้สึกเบาสบาย รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกกลับมามี สมาธิมากขึ้น กลับมามีสติมากขึ้น กลับมาอยู่ในห้วง แห่งจิตวิญญาณของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณจะรู้สึกโล่ง เบาสบาย ไม่เครียด ไม่เบื่อ ไม่รู้สึกกังวลกับสิ่งใด โอเคนะครับ เราจะนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ให้ทุกท่านค่อยๆหลับตาลงช้าๆ พร้อมกันครับ ในระหว่างที่คุณกำลังหลับตาอยู่นี้ ให้คุณรู้สึกถึงการผ่อนคลายทุกส่วนในร่างกาย ถ้าใครอยู่ในท่านั่งให้คุณนั่งเหยียดหลังตรง ถ้าคุณอยู่ในท่านอนให้คุณ นอนตัวตรง และวางมือไว้ ขนาบลำตัวของคุณ และผ่อนคลายทุกส่วนลง อย่ารู้สึกเกร็งหรือกดดันในส่วนใด ให้รู้สึกถึงการผ่อนคลายศีรษะ ผ่อนคลายเปลือกตา ผ่อนคลายลำตัว ผ่อนคลายบ่าไหล่ และค่อยๆเลื่อนลงไปเรื่อยๆ รับรู้ถึงการผ่อนคลายทุกส่วนลง พร้อมกับการหายใจเข้า ช้าๆ และหายใจออกช้าๆ เราจะมาเริ่มเซต พลังงานด้วยกันครับ ตลอดทั้งกระบวนการนี้ ห้าถึงสิบ นาทีในการเซตพลังงานของเรา เป็นคลื่นความถี่เดียวกันกับธรรมชาติและโลกใบนี้ ระหว่างกระบวนการนี้ให้คุณโฟกัสแค่ลมหายใจเข้าและออกของคุณเพียงเท่านั้น และให้เสียงเพลงนี้ คลื่นเสียงนี้นำพาจิตของคุณ ค่อยๆเซตระดับพลังงานของคุณให้กลับมาอยู่ในคลื่นเดียวกับธรรมชาติ อยู่ในคลื่นเดียวกับโลกใบนี้ พร้อมกันนะครับ ระหว่างนี้จะไม่มีเรื่องใดเข้ามากังวลใจคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตหรืออนาคตก็ตาม คุณจะสงบมากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้นเราจะเริ่มไปด้วยกันครับ หายใจเข้า แล้วหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าแล้วหายใจออกช้าๆ รู้สึกถึงการลดระดับแรงต้านใดๆออกไป รู้สึกถึงการยอมรับ รู้สึกถึงการอนุญาตให้ร่างกายของตัวเองได้ผ่อนคลาย ได้ไหลไปโดยที่ไม่มีความคิดหรือแรงต้านถึงเรื่องใด ให้รู้สึกถึงเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแห่งนี้ ปล่อยความคิดให้หลุดลอยไป อย่ารู้สึกถึงการต่อต้านใดๆ คุณจะพบกับความสงบ คุณจะพบกับความว่างเปล่า ไร้ซึ่งตัวตน ไร้ซึ่งความคิดใดๆ คุณจะโล่ง เบาสบาย และผ่อนคลาย ให้คลื่นเสียงนี้ ค่อยๆ รีเซ็ตหรือเคลียร์พลังงาน ในร่างกายของคุณ ให้กลับมา อยู่ในความสมดุล อยู่ในการเป็นธรรมชาติ อยู่ในความถี่เดียวกัน กับธรรมชาติและโลกใบนี้ คุณจะรู้สึกเบาสบาย สงบ ในจิตใจ ให้ทุกคนอยู่ตรงนี้ ด้วยการหายใจเข้า และออกอย่างช้าๆด้วยตัวเอง สักห้านาที ก่อนที่จะได้ยินเสียงอาจารย์คนนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มได้เลยครับ หรือบางคน อาจจะจินตนาการว่า เท้าทั้งสองข้างของคุณ ที่เหยียบลงบนพื้นนั้น บริเวณฝ่าเท้า กำลังแลกเปลี่ยนพลังงาน กับโลกใบนี้ โลกใบนี้ได้รับเอาการถ่ายทอดพลังงาน ของคุณกลับไป และรีเซ็ตพลังงานของคุณกลับมา คุณจะรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน บริเวณฝ่าเท้าของคุณ เรากำลังแลกเปลี่ยน พลังงาน กับโลกใบนี้ กลับสู่ความสมดุล กลับสู่การเยียวยา ได้รับการฮีลลิ่ง ทั้งร่างกาย และจิตใจ และเราจะ เตรียมพร้อมที่จะลืมตาขึ้นพร้อมกันนะครับ เมื่อนับถึงห้า เราจะค่อยๆลืมตาขึ้นพร้อมกันช้าๆนะครับ คุณจะรู้สึกโล่ง รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกได้รับพลังงานกลับมา รู้สึกว่าคุณเริ่มสมดุลมากขึ้น ทั้งความคิดและจิตใจ คุณจะไม่รู้สึกเศร้า รู้สึกเบื่อ รู้สึกกังวลกับสิ่งใด คุณจะรู้สึกสนุกกับชีวิต คุณจะมีความหวังมากขึ้น คุณจะเห็นแสงสว่างสีขาวเรืองรองที่สดใสมากขึ้น เหมือนกับว่าคุณได้รีชาร์จพลังงานกลับมาอย่างเต็มเปี่ยมปิติในหัวใจ คุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น คุณจะยิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้น คุณจะ ดูเด็กลง คุณจะมีความสุขมากขึ้น สดใสมากกว่าเดิม และเราจะนับพร้อมกันนะครับ โดยการนับ หนึ่ง ขอบคุณตัวเองขอบคุณร่างกาย ดึงจิตกลับมาที่ตัวเอง และเตรียมพร้อมที่จะได้ลืมตาขึ้น พร้อมกันเมื่อนับถึงห้า นับสอง ค่อยๆผ่อนคลายทุกส่วน และรู้ตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน นับสาม นับสี่ เตรียมตัวที่จะลืมตาขึ้นช้าๆพร้อมกัน และบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณครับ นับ ห้า ให้ทุกท่าน ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆพร้อมกันครับ ลืมตาขึ้นได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน ให้ทุกคนหายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนลมหายใจออกเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกเบาๆ แล้วพิมพ์มาว่า คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากช่องของอาจารย์อาเธอร์และอยู่ในกลุ่มของชุมชนพลังงานบวกด้วยกันนะครับมาเจอกันในกลุ่มนี้นะครับที่ชื่อว่าชุมชนแห่งจิตวิญญาณอาจารย์คนนี้ได้สร้างกลุ่มพลังงานดีๆที่รวมผู้คนทั่วโลกมาอยู่ด้วยกันนะครับเป็นกลุ่มของคนพลังงานบวกพลังงานสูงๆนะครับถ้าทุกคนต้องการเข้าเดี๋ยวจะขึ้น ไอ ดี ให้ตรงนี้นะครับและสามารถแคปหน้าจอไปได้เลยนะครับ นี่คือ ไอ ดี ครับทุกคนที่คุณสามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มด้วยกันได้นะครับไปที่แอปเขียวสแกน ไอ ดี นี้นะครับแล้วตอบคำถามนิดนึงว่ามันจะมีคำถามว่าคุณเป็นคนพลังงานบวกหรือเปล่าถ้าใช่ตอบว่าใช่แต่ถ้าไม่ใช่คุณต้องการมาได้พลังงานดีๆพลังงานบวกพลังงานสูงๆด้วยกันในกลุ่มนี้ตอบว่าใช่ไว้ก่อนนะครับใส่ชื่อใส่รูปและกดส่งข้อมูลมาทีมงานจะกดอนุมัติให้กับทุกคนนะครับลองมาดูตัวอย่างในกลุ่มกันว่าอาจารย์ในกลุ่มนี้มีอะไรบ้างลองมาดูนะครับยกตัวอย่างเช่นอาเธอร์จะส่งข้อมูลอะไรแบบนี้นะครับเช่นอาจารย์แชร์สิ่งดีๆให้ทุกวันเราตื่นขึ้นมานั่นคือโอกาสใหม่ชีวิตใหม่ให้เราได้เริ่มต้นสิ่งดีๆอีกครั้งวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้ทุกคนจำไว้ว่าคุณมีพลังในการเลือกเสมอครับโอ้ทุกคนแล้วก็มีพลังงานดีๆอะไรอีกเยอะมากตอนนี้มีคนอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนแล้วนะครับเราจะสร้างไปถึง หนึ่งพัน คนด้วยกันถ้าทุกคนยังไม่ได้เข้านะครับสามารถเข้าร่วมณตอนนี้ที่เห็นคลิปนี้ได้เลยครับแล้วเจอกันนะครับในกลุ่มนี้นะครับมาร่วมกันเป็นชุมชนแห่งพลังงานดีๆพลังงานบวกด้วยกันนะครับสวัสดีครับ